สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ WaxToDo Channel นะคะ วันนี้แนนจะมาสอนวิธีการแว็กขนง่ายๆด้วยตัวเองที่บ้านนะคะ สามารถทำด้วยตัวเองได้ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือจะมีไม้พายตักแว็กนะคะ กระดาษแว็กซ์ค่ะ แล้วก็แว็กซ์นะคะ วันนี้แนนจะใช้เป็นของ ซี เดพิล นะคะ จากฝรั่งเศส แต่ถ้าเพื่อนๆมีแว็กซ์อย่างอื่นที่บ้านก็คือสามารถใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเช็ดเตรียมผิวก่อนแว็กซ์ก่อน อันนี้แนนจะใช้เป็น pre-wax lotion นะคะ แต่ถ้าที่บ้านไม่มีเนี่ยจริงๆก็คือสามารถใช้เป็นทิชชู่เปียกก็ได้ค่ะ เราจะเช็ดพวกความมันแล้วก็สิ่งสกปรกออกจากผิวก่อนนะคะ เพื่อเตรียมผิวให้พร้อมในการแว็กซ์ วิธีการแว็กซ์ก็จะไม่ยากนะคะ หลักๆเลยก็คือเราจะป้ายตามแนวขน แล้วก็ดึงย้อนแนวขนนะคะ แว็กที่แนนใช้เนี่ยจะเป็นแว็กร้อน ซึ่งข้อดีของแว็กร้อนเนี่ย เวลาเราป้ายลงไปบนผิวอะค่ะ มันก็จะช่วยเหมือนกับเปิดรูขุมขน ทำให้ดึงออกง่ายขึ้น แล้วก็ลดโอกาสเกิดขนขาดนะคะ อันนี้เดี๋ยวแนนจะทำให้ดูข้างหนึ่งก่อนนะคะ ป้ายตามแนวขนอย่างนี้เลยนะคะ หรือถ้าแรกๆเราไม่ถนัดเนี่ย เราก็อาจจะหาคนอื่น พี่ก็ได้น้องก็ได้เพื่อนมาช่วยแว็กให้ก่อนก็จะทำง่ายกว่าทำด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ตอนนี้ถึงเวลาดึงแล้วนะคะ การดึงเนี่ยเราก็จะป้ายกระดาษแว็กลงไปนะคะ แล้วก็เอามือลูบๆนิดนึง เราอาจจะลูบเยอะหน่อยก็ได้ เพื่อให้แน่ใจว่ามันแนบสนิทนะคะ แล้วก็ดึงผิวข้างล่างนะคะ ดึงออก ลูบนะคะ ตึงผิวด้านล่างนิดนึงดึงออกค่ะ การที่ตึงผิวเนี่ยคือถ้าผิวเราตึงแล้วดึงแว็กออกเนี่ยมันจะช่วยเหมือนกับดึงออกง่ายค่ะ แล้วก็ลดโอกาสเกิดขนขาดด้วยนะคะค่ะ อันนี้ก็เสร็จไปแล้วซีกตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแนนจะให้ดูความแตกต่างระหว่าง ตรงที่แว็กไปแล้วกับบริเวณที่ยังไม่แว็กซ์นะคะ อันนี้คือบริเวณที่ยังไม่แว็กซ์ จะเห็นว่าสีผิวสองข้างเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างกันนิดนึง เพราะว่าเวลาเราแว็กอะค่ะ มันจะลอกพวกเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไปด้วย เพราะฉะนั้นหลังแว็กเสร็จเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าผิวเนียนขึ้นนุ่มขึ้นนะคะ แล้วก็พวกครีมต่างๆที่เราทาอย่างเงี้ยบางทีเราอาบน้ำอาจจะออกไม่หมด การแว็กซ์เนี่ยก็จะเป็นการลอกพวกสิ่งนั้นออกไปด้วยนะคะ ที่เขาเรียกกันว่า dead cell นะคะ เดี๋ยวแนนจะมาทำส่วนนี้ต่อนะคะ สามารถดูแล้วก็ทำตามได้ง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราแว็กเองได้เนี่ยจริงๆก็จะสามารถประหยัดเงินไปเยอะเหมือนกัน เพราะว่าแว็กส่วนมากหนึ่งกระปุกเนี่ยก็คือจะไม่เกินกระปุกใหญ่นะคะที่แนนใช้ ราคาเนี่ยส่วนมากก็จะไม่เกิน สองพัน บาทนะคะ แล้วก็หนึ่งกระปุกเนี่ยถ้าใช้เองคนเดียวก็สามารถใช้ได้หลายครั้งมากเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นแว็กที่ว่าเป็นกระดาษแปะแล้วดึงเนี่ยแนนก็จะแนะนำแค่ใช้กับบริเวณกว้างนะคะ เช่นแขนขาหลังหน้าท้อง แต่ถ้าเกิดว่ามาแว็กบิกินี่เนี่ยแนนก็จะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้แว็กแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะค่อนข้างกระชากผิวมากกว่าค่ะ ถ้าเป็นบิกินี่เนี่ยแนนจะแนะนำเป็นแว็กร้อนแบบ hard wax นะคะ ตัวที่ว่าไม่ต้องใช้กระดาษแปะแล้วก็ดึงนะคะ แต่ว่าอีกอันนึงที่แนนต้องบอกเอาไว้ก่อน เวลาเราแว็กด้วยตัวเองเนี่ย สิ่งที่ยากที่สุดเลยเนี่ยก็คือการแว็กขาด้านหลังค่ะ เพราะว่าการป้ายก็ยากนิดนึง ดึงก็ยากนิดนึง เดี๋ยวเรามาทำด้านหน้ากันต่อนะคะ ด้านหน้าเนี่ยไม่ยากเลย ป้ายตามแนวขนแล้วก็ดึงย้อนแนวขนนะคะ แล้วก็สำหรับปัญหาที่ลูกค้ามักจะพิมพ์เข้ามาปรึกษาหลังจากซื้อแว็กไปนะคะ บางทีเขาบอกว่าป้ายๆอยู่เนี่ยแว็กติดมือเต็มไปหมดเลยจะทำยังไงดี ซึ่งถ้าอยู่ที่ร้านเนี่ยปกติเนี่ยก็จะใช้เป็นพวก Jasmine Oil หรือว่า ที ที Oil นะคะ ถูที่มือนิดนึงมันก็จะพวกขจัดพวกคราบแว็กต่างๆออกไปได้ แต่ถ้าที่บ้านเราไม่มีอะค่ะ เราก็สามารถใช้เป็นพวก Baby Oil ได้นะคะ ก็จะช่วยเหมือนกับเอาคราบแว็กที่ติดอยู่ที่มือออกนะคะ ขออภัยที่แบบขาใหญ่นิดนึง แล้วก็ท่านั่งอาจจะไม่สุภาพหน่อยนะคะ แต่ว่าเห็นว่าท่าเนี่ยเหมาะในการแว็กซ์มากที่สุดเลย เพราะว่ามันง่ายต่อเราอะค่ะ เนี่ยค่ะ แนนทำไปสักพักหนึ่งแว็กเริ่มติดมือแล้วเห็นไหมคะ ถ้าติดมือนั้นก็เอา oil มาลูบๆนิดนึงค่ะ คราวนี้มือเราก็ลื่นแล้วค่ะ สามารถแว็กได้ต่อ อันนี้ติดเต็มเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวแนนเปลี่ยนข้างนิดนึงนะคะ เพราะว่าอันนี้แว็กเต็มแผ่นแล้วนะคะ อันนี้เราสามารถใช้สองฝั่งได้เลย ก็จะเป็นการประหยัดกระดาษแว็กนะคะ แต่ว่าปกติกระดาษแว็กพวกนี้ก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะคะ แผ่นหนึ่งก็จะตกประมาณแบบหนึ่งบาทสองบาทแล้วแต่นะคะ ถามว่าแบบถูกกับแบบแพงต่างกันเยอะไหม แนนว่าก็ไม่ได้เยอะมากค่ะ ขาด้านหลังปกติถ้าทำเอง แนนก็จะพลิกด้านนี้เยอะๆนะคะ ถ้าเราทำเราก็จะทำจากด้านนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะพยายามทำจากด้านนี้ค่ะ เดี๋ยวนี้แนนทำให้ดูเลยแล้วกันนะคะ เริ่มจากด้านนี้ก่อนนะคะ ด้านนี้เราก็ปาดลงไปอย่างนี้นะคะ ป้ายตามแนวขนเหมือนกัน โดยส่วนมากแนวขนขาค่ะ มันก็จะไปทางเดียวกันหมด ยกเว้นคนที่เคยโกนแล้วขนมันไปผิดทิศทางเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องดูแนวขนนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าบางคนมีคำถามที่ว่าถ้าสมมติขนเราไปหลายทิศทางล่ะ เราจะไปทางไหนดี สิ่งที่แนนจะแนะนำก็คือให้เลือกทางที่ว่าเส้นขนไปทางไหน เป็นส่วนมากเนี่ยค่ะ ก็คือให้ป้ายไปทางนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังมันก็จะยากนิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากมากค่ะ สามารถทำได้ด้วยตัวเองเหมือนกันนะคะ ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยแนนน่ะไม่ค่อยมีขนค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากทำก็คือแนนจะแนะนำว่าก็ป้ายอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับที่เราทำด้านหน้านะคะ แล้วก็ดึงออกด้วยวิธีเดียวกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ วิธีการแว็กขนด้วยตัวเองที่บ้าน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แนนว่าอันเนี้ยเราสามารถฝึกกันได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่อยากลองแว็กของตัวเองอาจจะขอไปลองแว็กของคุณแม่ก่อนก็ได้ หรือว่าพี่สาวน้องสาวเพื่อนอะไรเงี้ยเราก็ไปฝึกแว็กให้เขาก่อน แล้วถ้าเราถนัดมือเมื่อไหร่เนี่ยเราก็สามารถมาทำเองได้เหมือนกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่อง WaxToDo Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ